พบกับการพยากรณ์นะครับ คนวันพุธดาวเดือนย้ายประจำเดือนกันยายนนั้นจะมีเกณฑ์อะไรกันเกิดขึ้นบ้างนะครับ สำหรับปฏิทินโหราศาสตร์นะครับ ในตำแหน่งดาวเดือนและดาวปีนั้นก็คือ ทาสาและตำแหน่งกระดุมพระนั่นเองครับ กระดุมพระการงานการเงิน สิ่งที่เราจะต้องเข้าไปสัมพันธ์เกิดเกิดขึ้น ส่วนทาสานั่นก็คือสังคมภายนอกการช่วยเหลือต่างๆ ในเดือนนี้ การที่เรานั้นเข้าไปพบสังคม การที่เราเข้าไปช่วยเหลือสังคมมีโอกาสนะครับ ที่จะพบกิจกรรม พบโอกาสใหม่ๆ ในช่องทางในการหาเงินเกิดขึ้นได้นะครับ รวมถึงผู้ที่เกิดวันพุธนั้น จะมีโอกาสที่ต้องเข้าไปร่วมกับการช่วยเหลือสังคมจิตอาสาต่างๆ แต่สิ่งที่ทำบุญที่เกิดขึ้นเหล่านี้จะทำให้ตัวผู้ที่เกิดวันพุธนั้นมีโอกาสมีช่องทางในสังคมใหม่ๆ อาจจะเกิดอาชีพใหม่ๆ อาชีพฮ็อบบี้งานอดิเรกต่างๆ เกิดขึ้นได้เลยนะครับ อันนี้เป็นโอกาสนะครับ ไม่ควรอยู่บ้าน ควรจะเปิดตัวเองพบสังคมใหม่ๆ พบคนมากหน้าหลายตาขึ้นกว่าเดิมจะเป็นหนทางที่ดีครับสำหรับคนวันพุธครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ